ไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วครับไปเยอะแยะแล้วครับนู่นนะครับนักข่าวเยอะแยะนะครับ ไปแล้วมามาครับ นี่นะครับ เราอยู่ตรงนี้นะ นะครับมากันเยอะแยะเลยครับ นี่เราก็อยู่เฉยๆครับอยู่เฉยๆครับน่ะ คนใส่หมวกเห็นไหมครับ ที่เขามากระดกกระแดะหมอหนุ่มครับจำได้ใช่ไหมเออ เสื้อเสื้อใส่หมวกเสื้อใส่หมวกใครเอ่ยใครเอ่ย <laughs> เมื่อกี้เข้ามาฉลอหมอหนุ่มแต่หมอหนุ่มไม่เล่นด้วยครับครับผมผมก็เลยออกมาแล้วก็นวลครับคนนี้ครับใครเนาะใครเนาะนี่ครับใครเนาะ ที่มากระดักกระแดะวันนั้นนะครับหมอหนุ่มใครเนาะคนนี้คนนี้ใครเนาะ <laughs> หมอหนุ่มก็พยายามอยู่ห่างนะครับ อย่าสนใจครับอย่าสนใจ อย่าใจครับคนเยอะพวกมันไม่กล้าแล้วครับครับ นี่ครับ คนนี้ใครหนอใครหนอ นี่ครับ แล้วก็อีกคนนึงครับใครครับ นี่ครับ นี่คนนี้เลยคนนี้เลยที่เข้ามาขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ข้างๆหมอหนุ่มเนาะ วันนั้น กระต๊อกกระแดะหมอหนุ่มเนาะ กระแทกกระทันนิดหน่อยเนาะ ครับ พยายามจะยุแย่หมอหนุ่มให้หมอหนุ่มโมโหเนาะแต่หมอหนุ่มก็พยายามจะใช้สติอารมณ์ระงับความโกรธ นะครับ ครับใครเนาะวันนั้นใครเนาะตัวใหญ่ๆ คนนี้ใช่ไหม <laughs> คนไหน พ่อปู่วริจิตเนาะ อืมครับ ครับ ต้นครับต้นครับถ่ายเฉยๆโอเคไม่พูดครับไม่พูดอยู่เฉยๆแล้วครับ มันจะถ่ายอยู่เฉยๆเนาะ พยายามถ่ายอยู่เฉยๆนะครับผมจะไม่ ยุแยงตะแคงรั่วให้เขามาเดินใกล้ๆเขามาผมก็จะเดินหนีเมื่อกี้เดินมา เอ่อน้ำหน่อยน้ำหน่อยน้ำอะไรครับผมเดินหนีก่อน <laughs> พอตอนหน้ากกอกสวัสดีนะครับทุกท่านนะครับ อะไรก็เกิดอันนี้ใครหนอกันนี้ใครหนอแน่อันนี้ใครหนอ ใครหนอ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  ใครที่เคยมาหาหมอหนุ่มและทะเลาะด้วยกัน นี่นี่นี่ไปไหนแล้วหลุดเฟรมหรือเปล่า นี่ครับคนไหนเนาะคนนี้ใช่ไหม อืมนี่ครับ อะไรกันนะ ครับ นะไปไหนแล้วครับไปไหนแล้วครับนี่คนนี้แล้วนะ หลุดเฟรมหลุดเฟรมหรือเปล่า <laughs> มืดตึบมืดตึบ <laughs> เราเราได้แค่ถ่ายเนาะอ่าเราถ่ายทำอะไรตรงนู้นครับ ให้หมอหนุ่มก็ไม่พูดอะไรครับ เพราะว่าทนายบอกว่าให้หมอถ่ายอย่างเดียวครับอย่าไปพูดกระแสกระแสเลยครับ
นะครับมือสั่นขออนุญาต ตั้งขากล้องก่อนนะครับ
พยายามอยู่เฉยๆนะครับ เราก็พยายามจะถ่ายอยู่เฉยดีกว่า ไม่ออกวาจาอย่าให้เขา มานะนี่นะครับนี่ครับมาแล้วครับมาแล้วครับเดินมาแล้ว
ข้าวนะคะนี่ไปรถกับข้าวค่ะ
อืม
ซื้อกับข้าวบ่
นะครับ
ไปใช้กันบึ้นบึ้น
อือฮึ
โอ้ยไปซื้อกับข้าว
ไหนเดินไปไหนแล้วอ๋ออยู่นี่ติดอยู่นี่ติดเฟรมติดเฟรม
คุณแม่เพิ่นมาไหว้ค่ะเพิ่นมาซ่อมองค์ปู่ค่ะ
อยู่โน่นอยู่โน่นครับอยู่โน่น
ไหว้ซื่อๆแล้วก็คือทอดบ่
เดิน
ไม่เห็นองค์ปู่งามก็อยากมาจอบเพิ่น
เดินอยู่ตรงนี้กันเนาะ
ส้มบ่
<laughs> อยู่นี่ครับอยู่นี่ โอ้โห มาทั้งหมดเลยครับมาทั้งหมดเลยครับพระเจ้าจอร์จ มาแล้วถอยดีไหมถอยดีไหม <laughs> ถอยดีไหมเดี๋ยวองค์ปู่จัดการ <laughs> โอ้ยมามากันเต็มเลยครับหมอหนุ่มหลบดีกว่ามั้ง มาหวังได้ยอดโอ้ย ปิดเสียงครับปิดเสียง ไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้ววิ่งแล้วครับวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วครับวิ่งไปแล้วครับวิ่งไปแล้ว วิ่งแล้ว <laughs> ไม่ดุกดิกวิ่งไปแล้ว
ที่ตามส่ง
ไปแล้วครับนิกกี้ตามส่งไปแล้วครับไปแล้วครับวิ่งไปแล้วครับ
ใครครับใครยกเท้าโอเค
ครับ
ใครยกเท้ายังไง
เมียหมออ้วก
นะ ง่วง
เมียหมออ้วก
ง่วงก็บอกว่าแล้วครับมีน้ำมะพร้าวเอ่อเผอิญมันจะวิ่งป่ายางก็น่าเกลียดก็บอกว่าให้ต้นฮักกอกๆ <laughs> ขายน้ำแทนแล้วกันเบิร์นเจ้าเจ้าทางหมอผีนะบอกว่ามีน้ำอะไรขายมั่งแล้วก็อีกเจ้าเจ้าหนึ่งครับที่มาหาหมอหนุ่มเนาะอาจจะมาอ่ากระดอกกระแดกหรือว่าเข้ามาเพื่อให้โมโหหรือเปล่าไม่น่าจะมาวันนี้มา
โอเคนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่อยู่ด้วยกับผมนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ จะไม่เอ่ยถึงบุคคลที่สามนะครับ ก็ดูเอาเองนะครับว่าคนไหน
มาแบบเหมือนมา มาดีมาร้ายมาไงหรือเปล่านะเข้ามากระแส
ทำอะไรไว้เนาะ
เย้าเย้าเย้าแย่หมอหนุ่มนะครับ
เราก็ ถ่ายของปู่ของเรา
ครับกระถางองค์ปู่เรานะครับตรงนี้ครับ
เราถ่ายองค์พญานาคของเราแต่เขาก็ยัง
ครับ <laughs> เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นครับเกิดอะไรขึ้นครับนะ เนี่ยเมื่อกี้หมอหนุ่มหมอหนุ่มก็ไม่รู้ทำไงแล้วเพราะดิ่งเข้ามาหาหมอหนุ่มเลยครับเดี๋ยวก่อนนะครับ
เอาหมอหนุ่มเป็นพวก
<laughs> ใช่เมื่อกี้ก็ดิ่งมาหาเลยครับ
เอาหมอหนุ่มเป็นพวกไง
ใช่ใช่ยกตีนใส่ YouTube เลย <laughs> มันมีการยกตีนใส่ YouTube ด้วยนะโอ้โหพระเจ้าจอร์จเลย มันจะมาอีกมันกลับมาเอารถแล้วจะเอาเพลงมาเปิดบ้าง <laughs> ใช่ เจอเพลงเราเปิดเข้าไปมันหนีหมดเลยครับมันติดลิขสิทธิ์นะครับ ดิ่งเข้ามาหาหมอหนุ่มเลยครับสองคนนะครับจำได้ไหมสองคนตัวตัวใหญ่ๆคนหนึ่งแล้วก็อ่าตัวใหญ่สองคนดีกว่าตัวใหญ่ทางหมอผีนะเข้ามาหาหมอมีน้ำให้กินมั่งมีน้ำให้กินมั่ง <laughs> ผมบอกเอออาเอออาเข้ามาชิดตัวไอเราขายน้ำเราก็ มารยาทดีอ๋อครับเดี๋ยวให้ต้นฮักกอกมาทำครับ <laughs> น้ำมะพร้าวเนี่ยมะพร้าวล้างหน้าเลยเนาะ โอ้ตอนของมาร์กเงียบครับ หมอบอกดีนะทนายบอกให้หมอหนุ่มเงียบๆอย่าไปต่อล้อต่อเถียงเนาะไม่ต้องขายครับผมผมก็ไม่ได้ขายครับ <laughs> ผมก็เลยบอกว่าอ๋อเดี๋ยวให้ต้นฮักกอกมันขาย มันก็เขาก็รู้ว่าหมอหนุ่มเคยขายน้ำนะแต่หมอหนุ่มอ่ะก็คืออยากจะขายนะแต่ว่าหนึ่งผมเกรงใจ เอฟ ซี ทุกท่านครับผมก็เลยไม่ขายก็บอกว่าให้ให้ต้นฮักกกอกขายไปนะจริงๆอ่ะคือผมเป็นคนขายเนี่ยแหละครับแต่ว่าให้ต้นฮักกกอกเขาขายนะเพราะว่าหนึ่งผมกำลังไล่อยู่นะ อ่าแล้วหอม แล้วอะไรนะแล้วหมอหนุ่มไม่ยกตีนใส่ให้มันดีว่า แล้วยกตีนผม โอ้ยผมยกตีนผมก็โดนสี่ตีนเลยครับ <laughs> ผมมีก็สองตีนเอง โอ้ยแต่ยกตีนผมโดนสี่ตีนแล้วผมจะเหลือแล้วผมตัวน้อยๆเขาตัวเริ่มเทิมเลยเนาะแหมคุณบาตานะครับบอกมันปิดร้านแล้วครับ <laughs> มีเมื่อกี้ใครได้เห็นไหมครับเดินก็มาหาหมอหนุ่มเลยครับมีอะไรกินมั่งมีอะไรกินมั่ง <laughs> จะกินโต๊ะจีนเหรออย่า โอ้ยผมตั้งตัวเมื่อกี้ผมว่าผมจะหลบมันนะหลบไม่ทันครับเพราะเขาเห็นผมแล้วครับสองคนนะทางฝ่ายหมอผีนะครับ <laughs> แล้วก็สื่อนะครับตรงมาหาหมอหนุ่มแล้วหมอหนุ่มก็ทำยังไงดีว่าในที่สุดก็เอ้ยหนีไม่ทันครับเขาบอกว่ามีอะไรกินมั่งมีอะไรกินมั่งผมบอกเออเออน้ำมะพร้าวหรือน้ำอะไรเนาะผมบอกเออเดี๋ยวให้ต้นฮักเกาะมัน <laughs> มันปั่นนะ <laughs> เพราะมันยังไลฟ์อยู่นะเฮ้ยเราก็ไม่รู้จะทำไงนะประชิดตัวนะครับมันปีครับหมอหนุ่มคือจุดอ่อนเขาเลยใช่เขาจะแย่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 นะครับบังเอิญหมอหนุ่มเดินไปทางนู้นครับมันก็เลยไม่ตามมาว่าพวกเอ่อคนที่อยู่ข้างๆหมอหนุ่มมีมีหลายคนนะเพราะหมอหนุ่มไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวเดียวดายนะเขาก็ เดิน <laughs> ไปฝั่งนู้นนะไปกระดกกระแดกคนหนึ่งต่อเขาพยายามมองหาหมอหนุ่มว่าหมอหนุ่มเดินไปไหนครับเอิญหมอหนุ่มครับ ใช่หมอหนุ่มเลยเดินวิ่งเข้าไปห้องน้ำเมื่อกี้ <laughs> มันก็เลยไม่ตาม <laughs> ครับคุณ เจ เอส นะครับเขาไปหรือยังคะไม่น่ามาละเดี๋ยวน่าจะมาครับกลับเขากลับไปทางทางทางครับไปทางทางถิ่นเดิมครับ คุณสีโคตรนะครับมันหนีเพลงมันจะลงไลฟ์แล้วขึ้นใหม่ <laughs> สู้เพลงมันจะเปิดเพลงมันด้วยครับ <laughs> หนีเพลงครับก็หนีเพลงครับอ่าเดี๋ยวคงมามั้งครับ เดี๋ยวคงมาใหม่เนาะ <laughs> พอร้านแม่มาต่อยเปิดเพลงหนีกันหมดเลยครับคุณ เอ พิซิดีเดมันจะจำเรา <laughs> ไม่ได้อย่าเจอ คุณบุญตานะครับหมอหนุ่มปิดวาจาเดี๋ยวเป็นเรื่องปล่อยตาม ทนายบอกโอเคครับผมจะไม่พูดเลยเนาะ ก็ เอฟ ซี ก็เข้ามาดูผมให้ผมเงียบๆเนาะผมจะไม่พูดอะไรมากมายเนาะครับปิดวาจาเมื่อกี้เกือบไปแล้วครับเข้ามาไปชิดตัวหมอหนุ่มเลยครับมีอะไรกินมั่งมีอะไรกินมั่งเออตายแล้ว <laughs> จะมากินกินโต๊ะร้านหมอหนุ่มมาทำไงดีวะดีนะผมไม่ได้อยู่คนเดียวนะ <laughs> เดินมาเข้ามาเป็นโอ้โหมืดฟ้ามัวดินกันเลยนะ <laughs> ตกใจเลยครับ ดีนะพวกพี่ๆน้องๆอยู่ข้างๆผมนะผมก็เลยบอกอ๋อให้ต้นฮัก <laughs> เดี๋ยวให้นักทำผมก็เลยปีปีออกเลยครับทิ้งกล้องเลยเมื่อกี้นะ <laughs> ไม่ได้หนีครับทิ้งกล้องครับไม่อยากจะ ต่อล้อต่อเถียงเนี่ยนะเพราะว่าทนายกับ เอฟ ซี บอกว่าอย่าไป ต่อล้อต่อเถียงทางด้านวาจากับเขาเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีประเด็นหลายๆอย่างอ่ะหมอหนุ่มก็ทำตาม เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับกับทนายสมเกียรติธรรมดาหมอหนุ่มไม่ใช่คนแบบนี้นะหมอหนุ่มเผชิญหน้ารับรอง อ่า เละเละแล้วครับเละทางด้านวาจานะครับไม่ได้เละทางด้านร่างกายนะเละทางด้านวาจาครับรับรองหมอหนุ่ม วาจาหมอหนุ่มไม่เป็นรองใครนะครับ <laughs> โยกซ้ายโยกขวาโยกหน้าโยกหลังมือมันลั่นไปเองประมาณนั้นแหละครับ <laughs> นี่เป็นไงครับคุณมิก เป่านะครับหยุดพูดถึงพวกเขาได้แล้วโอเคครับไม่พูดแล้วครับเราก็ดูเจ้านิกกี้นะนิกกี้ครับนิกกี้ฝางถนนแล้วครับไม่ให้ใครมาครับนิกกี้ นิกกี้ฝางถนนแล้วครับเดี๋ยวเขาคงมาอีกเปล่าครับอันนี้พี่หนูนาเซรีน่าครับมาแล้วครับพี่หนูนาเซรีน่า อ่าตัวตาแล้วครับนี่นาตัวตาตัวตาแล้วครับ ไอ้กี้ไอ้กี้เอ้ยฮะ เจ้านิกกี้ครับ อืม มีอะไรครับตรงนี้มีอะไรไหมไม่มีอะไรนะอ่าเราดูกับปู่ไปจิตนาคราชครับเราดูงี้ครับ ปู่ไปจิตนาคราชนี่แหละเมื่อกี้มากันเต็มเนี่ยมาทำอะไรอะไรอุ้ยหมอหนุ่มก็หลบแล้วหลบเห็นหมอหนุ่มจนได้ครับ ไม่ต้องไปสนใจมันครับผมคุณอลิสาครับเขามายั่วระวังด้วยค่ะใช่ครับมายั่วหน้าร้านหมอหนุ่มเลยนะ <laughs> มาสองมาสองเลยคนที่มายั่วนั้นนะมาสองสองคนใหญ่ๆตัวใหญ่ๆเลยเนาะแล้วก็มาอีกแก๊งหนึ่งแก๊งไหนก็ไม่รู้นะครับ แก๊ง แก๊งน่ารัก <laughs> คายงวันรัตนานะครับหิวแสงจริงๆ คุณพักกางามป้อนะครับหมอหนุ่มเฮียเดย์อยู่ไหนเฮียเดย์กลับไปแล้วครับเพราะเฮียเดย์ก็อยู่ก็หนุกดีครับท่าน เมื่อเฮียเดย์กลับไปแล้วมันก็เลยไม่หนุกเลยนะ เพราะว่าเฮียเดย์อาจจะช่วยในทางด้านวาจาหมอหนุ่มนะหยุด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 คุณอังคณา ครับหยุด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 คุณจินตนานะครับพูดมากจังค่ะหมอหนุ่มอย่าปากเก่งครับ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  จะไม่พูดอะไรนะครับเพราะว่า ผม ตัวน้อยๆครับผมคุณโอเคครับอยู่เงียบๆก็ดีแล้วพาลุงเดือดร้อนครับผม หมอหนุ่มก็กลัวนะครับโอ้โหเมื่อกี้มาแบบ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นเนาะ มีการแบบยก ยกยกเท้าพระสุธาให้ด้วยเนาะ อะไรกันเนี่ยมีการยกเท้าด้วยนะใครเห็นหรือเปล่าเนาะคุณหันสาวิงวอนหมอหนุ่มเขาจะมาเล่นหมอหนุ่ม เพราะหมอหนุ่มพูดเยอะใช่ครับเกือบไปแล้วครับหมอหนุ่มก็เลยบอกโยนให้ต้นฮักกกอกบอกว่าอ๋อเดี๋ยวให้ต้นฮักกกอกปั่นครับ <laughs> ปั่นน้ำมะพร้าว <laughs> ผมก็เลยโยนให้ต้นฮักกกอกแล้วแล้วผมก็แป๊บผมหลบไปอยู่ด้านหลังเลย หมอจะหลับปุ๊บผมเข้าน้ำปุ๊บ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 แหม่เป็นไงครับหมอหนุ่มเร็วไหมครับ
ปวดฉี่กระทันหันเลยใช่ไหม
อ้าวปวดฉี่ก็นั่นแหละแล้วดูแล้วว่าหมอหนุ่มต้องหลบก่อน <laughs> หมอหนุ่มไม่ได้กลัวนะแต่ว่าทนายสมเกียรติกับ เอฟ ซี ทุกท่านบอกว่าให้หมอหนุ่มหยุดวาจาแล้วก็หยุดต่อล้อต่อเถียงเขาเนาะหมอหนุ่มก็เลย อ่าไปหลบอยู่ด้านหลังครับไปอยู่ห้องน้ำแล้วก็เดินมาเข้าในป่าครับเพราะว่าหมอหนุ่มไม่ได้กลัวนะครับอย่าหาหมอหนุ่มขี้ขลาดหมอหนุ่มไม่ได้ขี้ขลาดครับหมอหนุ่มเกรงใจ เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็เกรงใจเอ่อทนายสมเกียรตินะครับให้เกียรติครับว่าหนึ่งเขาเคยบอกแล้วว่าให้ปิดวาจาอะไรอย่าไปต่อต่อเถียงกับเขาโอเคครับหมอหนุ่มก็ทำตามทุกอย่างนะครับแต่ว่า
เดี๋ยวติดกับเขา
อ่า <laughs> ใช่ครับ เขามาเท้าเย้าแย่นะมาถึงหน้าร้านเลยเนาะหมอหนุ่มก็หลีกเลี่ยงครับ ครับหมอหนุ่มอาจจะอ่านคอมเมนต์ไม่ทันนะครับขอบพระคุณนะครับ C ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดท่านนะครับเก้าร้อย ยี่สิบเก้าไลค์นะครับ ช่องหมอหนุ่มเห็นชัดช่องอื่นไกลครับผม <laughs> ไกลช่องอื่นไกลครับแต่ชัดสิครับมาเพราะผม ร่วมทุนสร้างขนาดนี้เพื่อ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเนี่ยครับยอมอดมื้อกินมื้อเพื่อให้ช็อตเด็ดๆเพราะว่าเขาประชิดตัวหมอหนุ่มหลายๆคนแล้วครับเราผมก็เลยก็ต้องให้ชัดเจนนะครับแต่ว่าเขาวันนี้เขามาสั่งน้ำหมอหนุ่มหมอหนุ่มก็เดินเดินหนี <laughs> ผมว่าอยากขายครับแต่ว่าผมผมเกรงใจนะเกรงใจ เอฟ ซี เกรงใจทนายสมเกียรติว่าหนึ่งกลัวจะปะทะทางด้านวาจานะถ้าเกิดเขาสั่งน้ำขึ้นมาทำไงแม้อะไรไม่แดกในทำนี้ <laughs> ผมคงคงจะน่าเศร้าไปนานนะเป็นบาร์เทนเดอร์มาตั้งหลายปีนะยี่สิบเก้าปีถ้าเขาบอกชมว่าอร่อยอร่อยอร่อยมากๆอร่อยทะลุโลกโอ้โหผมคงดีใจขนาดนั้นนะครับ <laughs> ผมกลัวเขาจะบอกว่ามันอร่อยเกินคาดหรือเปล่า <laughs> ก็เลยไม่กล้าทำให้เขากินเนาะครับจริงๆผมอยากทำให้เขากินเนาะแต่บังเอิญเอ่อผมอยู่คนเดียวเมื่อกี้นะแต่ว่าเพื่อนๆอยู่ข้างๆก็เลยหลบกันดีกว่า
เอาต้นห้างน้าไปไหน
ครับหมอหนุ่มเป็นคนพูดแบบ
เจ้าได้มันเฝ้าตรงนี้เราบอกบานนี่
ฉะฉาน พูดแบบไม่หยุดนะครับท่านหมอหนุ่ม พูดไม่หยุดนะรับรองครับพูด น้ำไหลไฟดับนะครับ <laughs> ช่องหมอหนุ่มเห็นชัดช่องอื่นครับครับผมนี่ครับ อยู่ตรงนี้กันนะครับอยู่กับปูปริจิตนาคราชครับผม อ่า สวัสดีครับสวัสดี